สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในรายวิชาพละศึกษานะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นักเรียนครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับรู้ไหมครับ สัปดาห์ที่ 14 ครับนักเรียนสัปดาห์ที่ 14 นะครับ นักเรียนที่เราเรียนออนไลน์กันนะครับ ใกล้จะปิดภาคเรียนที่ 2 แล้วนะครับ เราจะได้ขึ้นป.6 กันแล้วนะครับนักเรียนโอเควันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องนะครับ การวิดพื้น การทดสอบ สมรรถภาพทางกายวิดพื้นนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับ เราควรวอร์มร่างกายอยู่ที่เคลื่อนที่ออกกำลังกาย แล้วก็เข้าสู่เนื้อหาบทเรียน 4 อย่างนะครับไปเอาละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคลงขาเลยครับนักเรียน เรื่องข้างขวาก่อนนะเวลาวอร์มร่างกายนะลูกนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซ้ายครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนี่คือการวอร์มร่างกายแบบอยู่ที่ต่อไปเป็นการวอร์มร่างกายแบบ เคลื่อนที่กันบ้างนะครับ เคลื่อนที่นะนักเรียนนะ บางคนวอร์มร่างกายแบบเคลื่อนที่ไม่ได้นักเรียน นะครับ เข้าว่า โอเคเตะ ไหมต่อไปแตะข้างเท้าแล้วเนาะ แตะข้างเท้าแล้วหน่อย โอเคนี่คือการวอร์มร่างกายแบบ เคลื่อนที่นั่นเองต่อไปเราจะมาต่อไปคืออะไรครับ3คืออะไร ออกกำลังกายถูกต้อง สับซ้ายขวาเนี่ย โอเคครับเรา วอร์มร่างกายแบบอยู่ที่วอร์มร่างกายแบบเคลื่อนที่ออกกำลังกายร่างกายเราพร้อมที่จะเรียนเรื่องอะไรครับนักเรียน การทดสอบสมรรถภาพทางกายวิดพื้นนั่นเองนะครับ ก็ผู้หญิงกับผู้ชายก็จะวิดพื้นแตกต่างกันนะครับนักเรียนภายใน30วินาทีใช่ไหมนักเรียนก็ จับเวลาไว้ได้เท่าไหร่นะครับนักเรียนแต่ไม่ต้องจับเวลาเนี่ยก็เอาแค่ตัวอย่าง5ครั้งนะครับโอเคดูของผู้ชายก่อนนักเรียนนะครับของผู้ชายก็เหยียดเท้าตรงนะครับ แขนตึง แขนของเราเนี่ยไปข้างหน้านะครับแค่เลยศีรษะเราไปหน่อยหนึ่งนะครับนักเรียนลงเฉพาะข้อศอกนะแล้วก็หน้าอกของเราท้องเราไม่ติดพื้นไม่ชี้พื้นนะครับสัก5ครั้งนะครับเรียน ครับนี่คือของผู้ชายจบแล้วนะครับ ส่วนของผู้หญิงก็นะครับงอเข่าลงนะครับมือของเรานะครับมือที่สามเหมือนกันนะครับพร้อมลดตัวไปข้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ลงห้ามโดนพื้นเหมือนกัน โอเคนะครับ อันนี้คือการวิดพื้นนะครับนักเรียนอาจารย์ก็หวังว่า นักเรียนทุกคนคงจะนำไปปฏิบัติกันที่บ้านนะครับในสัปดาห์ที่4นี้อาจารย์ก็ไปก่อนนะครับนักเรียนสวัสดีครับ